ที่สุดของจักรยานเสือหมอบปี สองพันยี่สิบสาม เอาละเรามาดูกันนะครับที่สุดของจักรยานเสือหมอบในปี สองพันยี่สิบสาม นี้กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเราก็จะมาพูดถึงจักรยานที่เป็นประเภท Aero กันนะครับในวิดีโอนี้ เทรนด์ของจักรยานเนี่ยเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีจักรยานแบบที่เป็นพวก lightweight หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าปัจจุบันนะครับมันจะมีเทรนด์ที่แตกต่างไปแล้ว มันจะมีจักรยานที่เป็น Aero จ๋าๆเลยบางค่ายนะครับแล้วก็จะมีจักรยานที่เป็น all round แล้วก็จะมีจักรยานที่เป็นเรียกว่าเป็น super bike นะครับหรือว่าเป็นรถ performance ก็คือมีทั้งความ aero ด้วยเบาด้วยนะครับคือใช้ everything jingle bell เป็น race bike เลยนะครับยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นพวก Pinarello Dogma นะครับ เอส แอล เจ็ด แบบนี้นะครับ ก็คือเป็นจักรยาน Aero ด้วย แล้วก็เรียกได้ว่าทำทุกอย่างนะครับ เทรนด์แบบนี้ก็ปัจจุบันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับรถที่เป็นประเภทไต่เขาเนี่ยก็จะเริ่มค่อนข้างจะหายไปพอสมควรนะครับในปัจจุบันนะครับ ก็จะเหลือจะเป็น Aero หรือไม่ก็บางค่ายก็จะเป็น Race Bike นะครับ เป็นหนึ่งหมวดหมู่ แล้วก็อีกหมวดหมู่ก็จะเป็นรถที่เป็นประเภท Endurance ซึ่งก็จะมีตัว Head Tube นะครับ หรือว่านี่ตรงนี้ เอื้อบเห็นไหมอ่ะ ช่วง Head Tube ตัวนี้นะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับ ก็จะถือเป็นรถประเภท all round นะครับ หรือว่าบางค่ายก็เรียกว่าเป็น endurance ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะได้ขับขี่แบบสบายหน่อยนะครับ นอกจากนั้นก็จะลึกไปเลยเป็นสายแบบเฉพาะทางอย่างเช่นพวก gravel หรืออะไรหรือว่า mountain bike หรืออะไรไปเลยนะครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึงรถในตระกูลนี้นะครับ ตระกูล race bike หรือว่า aero bike นะครับผม มีอะไรที่เป็นสุดยอดบ้างเรามาดูกัน เอาละวันนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับอ๋อลืมบอกไปนะครับว่าผมพยายามที่จะเลือกรถที่เป็นรถใหม่ๆนะครับ บางอย่างเนี่ยก็เป็นแบบสุดยอดจริงๆนะครับ แต่ว่ามันอาจจะออกมาไม่ได้เป็นปีที่ผ่านมานะครับ หรือออกมาออกมาโมเดลนี้ออกมาแบบสองปีแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่เข้าอยู่ในเกณฑ์นี้นะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เพิ่งจะออกมาแบบสดๆร้อนๆนะครับ ไม่นานนี้เองนะครับ วี โฟร์ อาร์ เอส นะครับ ก็รถคันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งรถของทางโคนาโก้ที่เป็นรถ all round นะครับ ทั้ง Aero ด้วยแล้วก็เป็น performance บางคนก็จะเรียกว่าเป็นแบบ hyper bike หรือ super bike อะไรอย่างนี้นะครับ รถคันนี้ก็อยู่ใน Tour de France ล่าสุดนะครับ เราก็ได้เห็นเขาเอา prototype ของ วี โฟร์ อาร์ เอส เนี่ยมาแข่งในทีม ยู เอ อี นะครับใน Tour de France นะครับหลายเวอร์ชันหลายคาร์บอน layup มากเลย จนสุดท้ายก็ออกมาเรียบร้อยนะครับสำหรับ วี โฟร์ อาร์ เอส จาก Colnago ตัวล่าสุดนะครับ ตัวนี้นะครับเรามาดูดูตัวเลขกันนิดดีกว่า เขาเคลมว่านะครับเร็วกว่าเดิมนะครับ ยี่สิบ วัตต์นะครับ แล้วก็เบาลงกว่าเดิมนะครับ ห้าสิบเจ็ด กรัมด้วยกันนะครับผม ซึ่งถ้าตัวท็อปของเขาก็จะมาพร้อมกับล้อ เอ็น วี นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมมองว่าผมชอบนะ เพราะว่ารูปทรง geometry ต่างๆเนี่ยค่อนข้างยังดูเป็นรถที่แบบ traditional หรือว่าดั้งเดิมอยู่นะครับ อาจจะไม่ได้แบบว่า limited หรือ classic เท่าตระกูล C นะครับ แต่ว่าก็ยังคงความคลาสสิกสไตล์อิตาเลียนของ Colnago อยู่นะครับ วี โฟร์ อาร์ เอส ของเรา อ้อลืมบอกนะครับ ราคาของรถส่วนใหญ่อาจผมอาจจะไม่ได้เจาะทุกตัวนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เอามาในวันนี้ก็จะอยู่ใน range ราคานะครับ อยู่ที่ประมาณนะครับ แปดพัน ยูโรถึง หมื่นห้าพัน ยูโรนะครับ อยู่ใน range นี้ทั้งหมดเลย หรือว่าบ้านเราก็ประมาณ สามสี่ แสนบาทนะ ตัวต่อไปเลย Bianchi Oltre นะครับ ตัวนี้ก็โอ้โหสร้างเสียงฮือฮานะครับมากเลย เพราะว่า ตัว fairing ของเขานะครับออกมาก็ผมว่าเท่ดีนะครับ มีแบบว่าความแปลกใหม่ดี แต่ว่าบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ช่วยอะไรนักหนาเลยนะครับ และสุดท้ายเนี่ยตัว fairing ของเขาหรือว่าตัวบังลมทางด้านหน้านะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ ผ่าน ยู ซี ไอ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเวลาจะแข่งจริงเขาก็จะเอาตัว fairing ตัวดักลมทางด้านหน้าออก แต่ว่านะครับก็ผมก็ว่ามันเป็นรถที่น่าสนใจด้วยแนวคิดใหม่ๆนะครับ แล้วก็มีความว้าว แล้วก็ด้วยความคลาสสิกนะครับของแบรนด์ Bianchi นะครับก็ยังทำให้เรียกได้ว่ามีความน่าสนใจแล้วก็ แล้วก็มีความโดดเด่นนะครับ โดยเฉพาะสี Celeste ของ Bianchi นะครับ มองยังไงก็ Bianchi ครับ มาดูตัวเลขกันนิดนึงดีกว่านะครับสำหรับเจ้า Oltre ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใส่เจ้า Air Deflector ตัวนี้นะครับ Bianchi เขาเคลมว่านะครับ เร็วขึ้นกว่าเก่า สิบเจ็ดจุดหนึ่ง วัตต์นะครับ ที่ความเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะใช้เกณฑ์ในการ วัดเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะสูงกว่าแบรนด์อื่นๆนะครับ แบรนด์อื่นๆอาจจะวัดที่ สี่สิบ สี่สิบห้า นะครับ แต่ Bianchi วัดที่ ห้าสิบ ไม่รู้ว่าทำอย่างนี้เพราะว่าอยากให้ตัวเลขมันดูแบบเยอะๆหรือเปล่านะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งสำหรับ Oltre นะครับ ในตัวท็อปของเขาก็เคลมอยู่ที่น้ำหนัก หกจุดแปดห้า กิโลกรัม ก็ถือว่าน้ำหนักเป็น limit ขั้นต่ำของ ยู ซี ไอ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับเขาก็จะมาพร้อมกับพวกชุด Bar and Stem Integrate ที่เป็น อาร์ ซี Riporto นะครับ Riporto Corsa ซึ่งต่อไปนี้นะครับ พวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะใช้แบรนด์นี้แหละ อาร์ ซี Riporto Corsa ก็เหมือนกับหลายๆค่ายที่ทำอย่างเช่น Black Ink นะครับ หรือว่าหรือว่า Bontrager ของ Trex นะครับ ก็หลายหลายค่ายนะครับ ก็ใช้ทฤษฎีเดียวกันแล้วนะครับ อุปกรณ์ component ต่างๆ เขาก็จะค่อนข้างที่จะทำเป็นแบรนด์แยกออกมานะครับ เพราะว่านะครับ performance ของอย่างเช่นล้อที่เป็นล้อของเขานะครับ ก็ค่อนข้างจะสูง บางคนอาจจะอยากได้ล้อตัวนี้ แต่ว่าเป็นเฟรมแบรนด์อื่นก็เลยจะ mix and match ได้นะ มาดูในลำดับต่อไป ก็ต้องบอกว่าอันดับต่างๆนี้ไม่ได้เรียงตามใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าเอาความสะดวกแล้วกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเรียงตามความใหม่ที่เพิ่งจะออกมา ต่อไปก็คือ Trek Madone เอส แอล อาร์ นะครับ โอ้โห รูปลักษณ์ของเขานี่หลายคนเห็นแล้วก็ว้าว บางคนเห็นแล้วก็แบบไม่ใช่อะ ก็แล้วแต่อันนี้ก็แล้วแต่ความชื่นชอบของหลายคนนะครับ แต่ว่าความโดดเด่นของเขานะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ด้านหลังเนี่ย ที่มันเป็นยิกยักยิกยักนะครับ นั่นนะครับ ก็คือเขาเรียกว่า ISOFlow ตรงที่ต่อระหว่างท่อนั่งนะครับ กับตัวหลักอานก็จะเป็น ISOFlow ซึ่งเมื่อก่อนก็จะเป็น ISOSpeed ข้างในก็จะคล้ายมีเป็น bumper เล็กๆนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับก็เอาออกไปทำให้น้ำหนักเนี่ยน้อยลงนะครับ แล้วก็ยังคงความ flex หรือว่ามีความให้ตัวได้ครับ ทาง Trek นะครับเขาก็เคลมว่าไอ้เจ้า ISOFlow นะครับ นอกจากที่จะอย่างที่บอกว่าน้ำหนักน้อยลงแล้วนะครับ ยังนุ่มนวลขึ้นนะครับไอการที่ทำแบบนี้นะครับ ISOFlow เนี่ยมีรูตรงกลางก็ยังทำให้เกิดความ aerodynamic มากขึ้นอีกด้วย และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเท่ขึ้นอีกด้วยนะครับ อืม ผมว่าก็ดีนะ เท่ดีเหมือนกันนะครับ มันดูค่อนข้างที่จะอวกาศแปลกใหม่ดีนะ ดูตัวเลขกันนิดนึงดีกว่านะครับ ว่าเจ้า Trek ตัวนี้นะครับ Trek Madone เอส แอล อาร์ ในปีใหม่นี่นะครับ น้ำหนักเบากว่าเดิม สามร้อย กรัมเลยทีเดียว ก็หลักๆ ก็จะเป็นเพราะเจ้า ISOFlow ตัวนี้นะครับ แล้วก็เร็วขึ้น ยี่สิบ วัตต์จากตัวที่แล้วนะครับ วัดที่ความเร็ว สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือว่าพูดง่ายๆก็คือเร็วขึ้นนะครับกว่าเดิม หนึ่ง นาที เอาละเราดูเจ้า Trek แล้วนะครับ เรามาดูค่ายตรงกันข้ามกันบ้างดีกว่านะครับ นั่นก็คือ Giant นะครับ ก็ Giant นะครับก็มีความโดดเด่นจากเจ้า Propel Propel ก็ถือว่าเป็นหนึ่งรถจักรยานที่น่าเล่นมากเลยนะ เพราะว่าความโดดเด่นของเขาก็หนึ่งก็คือความคุ้มค่าคุ้มราคาของเขาถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆแล้วเนี่ย Giant เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะคุ้มราคาพอสมควรเลยนะครับผม และสิ่งที่โดดเด่นที่สุดบนตัว body ของเจ้า Propel นะครับก็คือบ้านเราอาจจะเรียกเป็นเสากระโดงนะครับ ด้านหลังเนี่ยตัว seat post ของเขากับตัวที่เป็นท่อนั่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบเส้นตรงเลย หรือว่าเป็นชิ้นเดียวกันเลย ซึ่งทาง Giant นะครับเขาก็เคลมมาว่าสาเหตุที่ทำแบบนี้นะครับก็เพราะว่าสามารถที่จะลดน้ำหนักได้เยอะ แล้วก็ให้ตัวแถมยัง aero กว่าเดิมอีกด้วยนะครับนั่นก็เป็นหนึ่งจุดเด่นของเจ้า Propel เอส แอล มาดูตัวเลขกันนิดนึงดีกว่านะครับเขาบอกว่าตัวนี้นะครับ Propel เอส แอล ตัวใหม่นะครับเบากว่าเดิม สองร้อยยี่สิบ กรัมเลยทีเดียวนะครับ หรือว่าเฟรมเปล่าๆนะครับ แปดร้อยสี่สิบห้า กรัม ก็เบากว่าเดิมนะครับ เฉพาะเฟรมเนี่ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็นะครับ Propel นะครับหรือว่า Giant นะครับก็เป็นแบรนด์แรก ๆ เลยนะครับที่ใช้รูปทรง Airfoil ก็คือรูปทรงคล้ายๆปีกเครื่องบินนะครับในการดีไซน์ของเขา ก็ถือว่าเป็นแบบผู้นำในเรื่องของเทคโนโลยี Airfoil นอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังเก็บรายละเอียด อย่างเช่นเรื่องของขากระติกเนี่ยก็มีความ Aero มีความ integrate ไปกับตัวของเฟรมอีกด้วยนะครับเพื่อลดวัตต์ซึ่ง Propel ตัวนี้นะครับก็จะมีความเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ ยี่สิบเจ็ด วินาทีนะครับที่ความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในระยะทาง สี่สิบ กิโลเมตรนั่นเอง หรือว่า ลดวัตต์นะครับเร็วขึ้นเนี่ยหกวัตต์เลยทีเดียวนะ อาจจะดูเหมือนน้อยนะ แต่ว่าจริงๆแล้ว Propel ตัวเก่านะครับก็ค่อนข้างที่จะ aero มากอยู่แล้วนะครับ แต่ตัวนี้อย่างที่บอกเพิ่มในเรื่องเกี่ยวกับรายละเอียด แล้วก็detail ก็ยิ่งเร็วกว่าเดิมอีกนะ และตัวสุดท้ายนะครับก็คือเจ้า Cervelo เอส ไฟว์ นะครับซึ่ง Cervelo เอส ไฟว์ จะบอกว่าเป็นรถใหม่ก็ไม่เชิงนะ เพราะว่า เอส ไฟว์ ตัวนี้นะเป็น เรียกได้ว่าเป็น remodel หรือว่า reshaping ใหม่นะครับ ก็คือเจ้า เอส ไฟว์ ตัวเดิม แต่เนื่องด้วยกติกาของ ยู ซี ไอ ที่มีการผ่อนผันในเรื่อง geometry หรือว่าองศาต่างๆของจักรยานนะครับทำให้ เอส ไฟว์ ตัวนี้นะครับมีเกิดมีการ remodel เกิดขึ้นนะครับ มีการปรับองศาของรถนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างเช่นตัว head tube ตัวนี้นะครับก็มีความลึกขึ้นนะครับ ค่อนข้างจะลึกเข้าไปเยอะ แล้วก็ตัวท่อต่างๆ ก็มีความลึกแล้วก็มีความแบนขึ้นนะครับ รูปทรงก็จะมีความคล้ายกับพวกรถ ที ที รถ Time Trial อันนี้หลักๆนะครับก็เป็นสาเหตุมาจากการผ่อนคลาย หรือว่าผ่อนปรนกฎกติกาของทาง ยู ซี ไอ ในเรื่องเกี่ยวกับองศาต่างๆนะครับ ซึ่งเขาก็ใช้ตัวการผ่อนคลายตัวนี้นะครับมาปรับ remodel เจ้า เอส ไฟว์ ใหม่ทำให้มันเร็วกว่าเดิมเข้าไปอีก ซึ่งเขาก็เคลมว่านะครับมีความเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ ห้า วัตต์เลยทีเดียวนะครับ อย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นการ refresh นะครับหรือ remodel นะครับไม่ใช่ body ใหม่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกทุกเม็ดนะครับเอาหมดนะเก็บเก็บให้ละเอียดเลยนะแต่ว่านะครับเร็วขึ้น ห้า วัตต์นะครับผมก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวครับ ทุกเม็ดเนี่ยเขาเก็บหมดเลยนะก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในจักรยาน aero ที่เร็วที่สุดเลยนะครับสำหรับ เอส ไฟว์ นะครับความโดดเด่นของเขาก็คือเรื่องของการ integrate อย่างเช่น แฮนด์ของเขา bar stem ของเขาที่เป็น integrate รูปตัว Y นะครับก็จะเป็นจุดเด่นที่เห็นแล้ว โอ้แน่นอนต้องเป็นเจ้า เอส ไฟว์ แน่นอนเลย ก็วันนี้ก็เอาเรื่องราวของจักรยานที่เรียกได้ว่าเป็นที่สุดเร็วที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม มาฝากกันนะครับ ตกหล่นยังไงก็ลองพิมพ์บอกกันได้นะครับ แล้วก็มีอีกหลายคันนะครับที่อาจจะไม่ได้เข้ามาในชาร์ตนี้ แต่ว่ามันก็ต้องเลือกสัก ห้า ใช่ไหมเช่นพวก Scott Foil อะไรอย่างนี้ก็น่าสนใจมากเลยนะครับ เพื่อนๆคิดว่าตรงไหนตกหล่นก็ลองพิมพ์บอกเพื่อนๆคนอื่นๆได้เลยนะครับผมเอาละครับ ขอบคุณมากนะครับที่ใช้เวลานี้อยู่ด้วยกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับการหาข้อมูลต่างๆ มาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ